อามนี่พี่นะ
มันเป็นอะไรที่จีจีมาก นั่นไง
โอ๊ย
นี่จะไม้วาคิว
ยิงกันเอง
พี่จิ้นอ้ำยิงพี่ป่ะนะเมื่อกี้
M4
ใช่ปิ้ว
Friendly Fire Friendly Fire Don't shoot Friendly Fire
ตกใจ
บอกพี่เองนะ อะไร ข้างนอกมีข้างนอกมี
งั้นอ้ำถอยไปหาตำแหน่งก่อน
เฮ้ยแป๊บนึง เสร็จกู
อะไร อะไร
ล่วง บอท
ตาย
ดีนะยิงไปนัดเดียว
โอ้แต่พี่เลือดจะหมดแล้ว แม่ก็แดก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 
แดกทุกอย่างที่แดกได้เลยจีนเป็นกลายเป็นจอมเป็นจอมตะกาไปก่อนเลยไม่งั้นมันจะไม่รอด
เพลง
แม็กมีเอสแบบไม่เอา
เอาตามพี่มา
ตำแหน่งมันเมื่อกี้อยู่ตรงไหนพี่
มันไปตรงซุปเปอร์แล้วมั้ง
เฮ้ยเชย เชย
โอ้ย ตาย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 เรียบร้อย
อยู่ไหน
เรียบร้อยนี่ไง
อ้ำวิ่งวนอยู่เลย
แต่พี่จะตายแล้วพี่จะตายแล้ว นาวัดคิวแล้วเห็นไหม
เฮ้ยคิวรี่ขาว
พี่เห็นไหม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 เนี่ยพี่ข้ามมาเรียบร้อยแล้ว
ไอ้บนพื้นนี่ป่ะ
ใช่นี่ไงคนนี้คนนี้ไม่คนนี้คนนี้เห็นไหม
อ๋อ
แต่พี่จะตายแล้ว
เห็นละ พี่เดี๋ยวมีบัตรแบ็กมีอะไรเปล่า
ไม่มี อ้ามยิงพี่เลย
ปอเข้าหัวเรียบร้อยไปหนึ่งตัว
ยิงพี่เลย
เอางั้นเหรอพี่
มันหน้ามืดแล้วมองมันแบบภาพเลือนลางแล้วอะ
พี่พูดเองนะ
เรียบร้อย
อย่าเพิ่งไป เดี๋ยว
โอเคกูเคลียร์แล้วนะกูจัดการกูเคลียร์ทั้งพื้นที่แล้ว
ล องไปหาลองไปหาบัตรแบ็กก่อน
พี่เอาฮิวอี้ขึ้นเอาไอ้นี่ขึ้นเลยปะล่ะ
เอาลิตเติ้ลเบิร์ดขึ้นไปก่อนเลยหนีไปก่อนหนีไปก่อนเดี๋ยว
ระเบิดเหรอ อย่าเพิ่ง กูไปไหนไม่ได้เพราะกูมองไม่เห็น
อะไร
เดี๋ยวกูหา
เอสคอบบ้า
ฟอกระสุนหมดแล้ว
ขอกูหาของแป๊บนึงอะ
ได้
กู
ให้อามเอาไปจุดเอาไม่ติดเครื่องฮอรอเลยไหม
ไม่ต้อง
เชี่ยเอ้ย
วอร์มโพสได้วอร์มโพสแล้ว
กูฟอกระสุนหมดแล้ว
นั่นเหรอ
แต่มี MP5 ให้ใช้ต่อก็ต้องเอามาใช้ มีแม็กนึง อีเหี้ยเกือบตกหอ
ไอสัตว์จะตายเลยจะตายแล้ว
พี่จิ้นมาขึ้นฮอก่อนเลยดีกว่า
เฮีย
ให้อามขับเองก็ได้
อ้ำขับได้ใช่ไหม
อามขับได้อยู่
โอเคถ้าได้ก็โอ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งขอ เพื่อความแน่ใจ
MP5 SD6 ด้วย
อ่ะพอขับได้ใช่ป่ะเอาไป
พอขับได้อามพอขับได้
ขับมาแล้วนี่ อย่าเพิ่งขอหาของก่อน
อุ้ยเหี้ยเกือบตก
บาดแบ็คไม่มีอาหาร
เอามามอร์ฟีนไว้อันหนึ่ง
มอร์ฟีนสำคัญมากนะจ๊ะ
ไม่มี ไป
กูอยู่นิจิตา
เอาขึ้นเลยเอากลับมาเลย
เฮ้ย AKS เยี่ยม
ไม่พี่เครื่องนี้ไม่ได้เครื่องนี้ไม่ไหวเครื่องนี้ไม่ไหวแดงแดง
ไอ้เครื่องนี้ ไอ้เครื่องนี้อะ
พอกันน้ำมันหมดอีกต่างหากเอาเครื่องแดงไปก่อนไหม
โอ้ไปเถอะ ฮะงั้นขึ้นเรือขึ้นเรือ
ใครขับอ่ะพี่แล้วกัน
จะมองไม่เห็นวะ
โอ้ shit man
กูตายอยู่อ้ำยิงพี่เลย
เอางั้นเลยเหรอ
เออ โป้ง เออ
ถ้ามึงเกิดนิจิตาจะดีมาก
อ้ำเอาแม็กไปเลยเอาของตัวพี่ไปได้ถ้ามันมีให้นะ
ถ้ามึงเกิดนิจิตาจะดีมากเพราะอยู่นิจิตาแล้วก็พื้นที่เคลียร์แล้ว
แล้วนึงกูกำลังจะหาให้ไอ้กูกำลังจะเกิด
อ้ามเอาชุดพี่ได้ปะเนี่ย
เอาไม่ได้เทคโคนไม่ได้
เวน
ไม่น่าใส่เลยไม่น่าใส่ให้เลยเราไปหาจากบอทตัวอื่นไป
ไม่เป็นไรงั้นเอาเดี๋ยวขับรถไปเลยแล้วกันเฮ้ยขับเรือไปเลย
มีเรืออยู่สองลำมาตรงนั้นนะจอดอยู่อะ อะไรวะตอน แรกพี่โยนอ้ำไม่ตายใช่ไหมแค่
M203 HE
อืม
สรุป
ไม่ตายแค่สลบฮะเลือดเหลือครึ่งเดียว
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ครึ่งเดียวอยู่
โอ้ไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตายกู
GG
still อะไร
เหมือนกูอะ
พี่ยังไม่ตายอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
จินอารมณ์เดียวกูเมื่อกี้
เห็นแล้ว พี่จิ้นขึ้นเรือมาขึ้นเรือมา
กู still อะไร เออ งั้นนี่เดี๋ยวไปกูกลับไปค้นศพกูกัน
มารับกูด้วยที่นิจิตานิจิตาอาร์มี่เบส
แม่งไม่น่ายิงเลย
นิจิตาเคลียร์แล้วกูยิงอันนี้ตายหมดแล้ว
กู still อะไรไอ้เหี้ย
พี่รีบขึ้นมาเลยข้างหลังซอมบี้ข้างหลังซอมบี้ข้างหลังซอมบี้
พี่เบ้พี่เบ้พี่เบ้
ตอนนี้เหรอ
ซอมบี้อยู่ข้างหลังลำที่อยู่ข้างนอกฝั่งนะพี่
อุ้ย
ไว้หน้าไปกู
ไม่เป็นไรซอมบี้มันไม่ว่ายน้ำ
เอออู้
ใครก็ได้ไปหาบัตรได้กับเพื่อนกูหน่อย
แป๊บนึง M16 เหรอ
ไป
M16 ติด M203 เมื่อกี้เยี่ยม มี M203 ด้วย
ไปไหนอะ แล้วไปไหนดีอะ
ไปนิจิตา
ไปนิจิตารับผู้เนยเคลียร์แล้ว
ตรงไหนวันนี้พี่ตา บนล่าง
ขวา ขวาล่างๆ
เดี๋ยวอ้ำขับออกไปอีกหน่อยแล้วกันเพื่อความปลอดภัยว่าอ้ำจะ
อ๋อนี่ตามีเบส
เออ
ได้เช็ค map ได้
ขับหอ
ไม่ขับเรือเนี่ยขับออกไปจากฝั่งหน่อยมันได้ไม่โดนยิงง่าย
อ้าวขับเร็วๆแล้วพี่จะลองอีเจกดูพี่จะตายไหม
อย่าเลย please
ๆพี่รอดก็
God
ทำไม
ดีแล้วพี่
ไม่ได้อ้ำยิงกูอยากตายแต่กูไม่ตาย
คืออ้ำยิงอัดหัวเลยนะนัดนั้นอ่ะ
เออมันขึ้นไหมว่าอ้ำยิงอ่ะ
เออ
ไม่ขึ้นนะ
มันไม่ขึ้นหรอ
แต่ขึ้นว่าจิ้นคุง was dead อะไร was killed
วัดทิว นี่แหละ กูอยากตายอ่ะกูทนสภาพในสภาพนี้ไม่ได้มันหนาวเหลือเกิน
โอ้โหชุดดีกว่าอ้ำอีก
มันหนาวงั้น มันหนาวใช่ป่ะมึงใส่ชุดอะไรเนี่ย
ไม่หนาวแบบแต่คือสภาพมันแบบเหมือนใครดับไฟอ่ะ มอง
เฮ้ยจิ้นข่าวดีกูได้ M16 M203 ติดอะไรอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไหนเดี๋ยวอ้ำดูแมปดิตรงไหนนะ
มีลูกกระสุนด้วย
ตรงไหนนะพี่
อ้ำอยากไปคนเดียวหรืออยากให้พี่ไปเลย
มาเถอะมาเถอะ มาเถอะ
แต่เรื่องพี่คือถ้าโดนนั้นหนึ่งพี่ไปแล้วนะ
โอเคเรารู้
กูมีบัตรแบ็กว่ะกูมีบัตรแบ็กว่ะ
ไม่พี่อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหน
งั้นไปเลย
นิจิตา
อามีเบสปะ
อยู่ตรงไหนของแมป
อยู่ตรงนิจิตาอานิเบตอยู่ด้านในเลยพอพื้นที่เคลียร์แล้วยิงตายหมดแล้ว
อามีเบส ไปเลยไปเลย
มันอยู่ตรงไหนอ้ำหาไม่เจอ
ถ้ามาแล้วไม่เห็น อุ้ยถ้ามาแล้ว
อ้ำเห็นไอ้ทารามาร์ไหม
ล่างๆเลย
ทารามาสอ่ะ ทาราฮับเห็นทาร่า
ขึ้นไปคือเขาขึ้นไปตามถนนนะอ่ะนิจิตาอามีเบส
ถ้ามาแล้วไม่เจอกูจะได้ปาควันให้
ไม่นะถ้าอ้ำไล่จาก
ไล่จากทารามาร์ขึ้นไปข้างบนน่ะ
เจอทาร่าฮาร์เบอร์พี่
เฮ้ยฮอ เสียงฮอ
งอไง
อยู่นี่อยู่นี่
นี่จิ
นิ่งอยู่นิ่งอยู่
อ๋อ
เห็นยังเห็นยังอ้ำ
ยังไม่เห็นเลย
เห็นทารามาร์ไหมซูมเข้าไปซูม
ไม่ฮะ
ไม่เห็นทารามาร์เหรอ
ซูมออกมาก่อนอ่ะ
มันต้องเป็นทาร่ามาที่เป็นรูปเหมือนต้นไม้อยู่ด้านล่างอ่ะ
ต้นไม้อยู่ล่างๆเกาะโซนไหนอะเกาะที่สามป่ะ
เอางี้เราเห็นบลิสไหมบลิสอะ
บรีดอะเบรกเอางี้ เห็นแฟนทอมไอซ์แลนด์ไหม
แฟนทอม
ขวาล่าง
เห็นแฟนทอมแฟนทอมเห็นละ
หามาด้านซ้ายมาด้านซ้ายจะเห็นทาร่ามัชเป็นชื่อสีเขียว
ซ้ายนิด
โอ้เห็นละทาร่ามาช
ทีนี้ซูมเข้าไป
ซูมเข้าไป
ครับ
แล้วไล่ขึ้นมาตามถนน
ค่อยๆไล่ไปตามถนนข้างบน
แล้วก็เจอเดี๋ยวเจอนิจิต้าใช่ไหม
นิจิตามีเบส ใช่ตรงนั้นแหละไป
เนี่ยเจอละ
ดิจิตอลมีเบส
เลยไปเลย
นิจิต้าอามิเบต
พี่อยู่ที่นั่นพื้นที่เคลียร์แล้วไม่ต้องกลัว
ไปเลย
ยกเว้นถ้ามามีคนยิงก็ไม่ใช่บอทแล้วเพราะบอทตายหมดแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ล็อกเป้า3,548 เมตรฮะ
ระหว่างนี้ขอค้นพื้นที่ก่อน
เรือกำลังแล่น
โอ้ยหน้าสั่นไอ้เหี้ยหน้าสั่น
โอ้ยชุดพี่ดีกว่าผมอีก
ไม่แต่หน้าสั่นคือโดนยิงมา
แหมโดนยิงนิดหน่อยทำเป็นอ่อนแอ
โอ้ยตอนโดนยิงนี่เลือดเหลือครึ่งแล้ว
เดี๋ยวนะจีนมึงเห็นนี่ไหม
อะไร
โดน M240 ยิงระยะ5 เมตรกูอยากรู้มึงเลยว่ามึงรู้สึกยังไงตอนโดนยิง
เออ
คือมันเข้าไปโดนยิงยังไงดีกว่าพี่5
ไม่มึงจะตกใจขนาดไหน
เมตรเนี่ย
มาไปข้างหลังว่า
ก็เหมือนพี่เอ้า
ลอยลอยลอย
และอ้ามแล้วดูพี่ดิโดน DMR ยิง3 เมตร
เอ้าอันนั้น DMR ไงแต่ M240 มันต้องตั้งป้อมอยู่บนฮอไม่ใช่เหรอ
ไม่ธรรมดาก็มี
มันมีที่ถือก็มี
อ๋อ
ก็จำไม่ได้อะครั้งแรกที่เล่น DayZ กับจินเนี่ยจินก็ถือ M240
นี่นี่เอง โอเคมันยังเป็นเกาะ อยู่อุ๊ยรู้สึกเหมือนโดนยิงป่ะพี่
ไม่
อู้
อู้นั่นไงแป๊ะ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 มาแล้วไอ้
เออ
อัพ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 ขับไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดขับไปอย่าหยุด
เรืออะไรอ่ะ
Don't stop เอา not away away
มึงขับเรือ หรือมึงขับฮอ
กูโดนยิงกูโดนยิงพี่โดนยิงพี่โดนยิง
not stop
มึงขับเรือเลยมึง
เอะ
ลาก่อนพี่จินแอมจะไม่ลืมพี่
ขับเรือเลยขับฮอ
ตกน้ำไปแล้ว
จิน
โอ้โหจินแล้วมึงดู M4 400 เมตร
มายิงมาจากฝั่งแล้วกูอยู่กับไอ้อ้ำ400 เมตรไอ้เหี้ยแม่งโดนแต่ว่าไม่ได้เลือดกูน้อยอยู่แล้ว
พี่จินน้ำจะไม่ลืมพี่จิน
ตกเรือไปแล้วใช่ปะ
ตกไปแล้วอะ
ตกทะเล
อ้าวอะไรวะทำไมเก็บศพไปดูก็ไม่ได้
เก็บไม่ได้
ตก
หายไปเลย
ปิววิวลงไปเลยอะ
หายตก เอ้ยมาอารมณ์เดียวกับไอ้นั่นอะสมิธอะ
อะไรสมิธแต่สมิธมันตกมอไซค์
แต่อันนี้เลยคล้ายๆกันกูเกิดไหนวะเนี่ย
คราวนี้จิตาเราก็เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาแบบเหมือนอยู่บ้านเลยจะเจอศพ
โอ้ไกล
เกลื่อนเลย
พี่เกิดตรงไหนพี่จิน
เกิดไหน กูเกิดซับจานแอร์ฟิล งั้นเดี๋ยวกูมาดูนิดนึงว่าจะมีว่ามีเจ้าถิ่นไม่อยู่ปะ
ถ้าพี่มียานพาหนะใช้บินได้ก็บินมาเลยนะ อามจะไปสมทบพี่อยู่ก่อน เลือดเหลือครึ่งตัว
นิจิตา
ว่ามึงแม่นกว่า
เอาจริงเหรอ
กูให้
กูเพราะกูตายคนแรกตลอดเลยนะ
มึงเอาไปเถอะมึงแม่นช่างมัน
โอเค 200 เมตรฮะเรือมาเทียบท่าแล้วฮะ
ดีกว่าอยู่คนที่ไม่ค่อยมีประโยชน์งั้นกูให้เดี๋ยวกูไปดรอปข้างบน
งั้นมึงเอา M16 ติด M203 พร้อมลูกไป
ไม่เดี๋ยวกูขึ้นไปหาปืนเองได้ไม่เป็นไร
ไม่มันไม่มีปืนนะมันนั้น
มีต้องมีเดี๋ยวกูหาเอง
มึงลองไปมึงลองขึ้น แล้วอย่าลืมเก็บแม็ก
อ้าวอันนี้ไง
DMR ในระหว่างทางมีเยอะเลยนะ
นี่ AK
เหรอ
ใช่เห็น AK ไหม
แม็ก DMR แม็ก DMR แม็ก DMR ลูกพี่
มึงเอาไปมึงเอาไปมึงเอาปืนไปเดี๋ยวกูไป
อำกำลังวิ่ง
มึงดรอปไป
หาปืน
ขึ้นไปนะพี่130กำลังวิ่งขึ้นไปข้างบน
มึงเอาปืนไป
อ๋อไหนเห็นแล้วชุดซิวิเลียนถือปืนอะไรก็ไม่รู้
นั่นไง ไม่มึงเอาปืนอยู่ข้างหลังมึง
G36 ฮะ
ไม่ใช่ แล้วหรอทำไมมันดูยาวๆจังวะใช้อ้ำมาถ้าไม่ใช่กูจะยิงแล้วนะ
ก็ ใช่ฮะ
แม็ก RPK
ยกหัวดิยกหัว เออใช่โอเคเพราะว่าตรงนี้พี่ยิงได้
มึงไม่ต้องแล้วเอ้ยข้างบนแม็ก DMR มึงขึ้นมาเอาเลย
ก็ใช่ไงกูจำได้ว่ามันมีอย่างเยอะเลย
โอ้โหชุดแต่ละคนนี่น่ากลัวมาก
กูเจอแม็ก RPK 2อัน
โอ้ยติดรั้ว
เอ้ยกู
น่ากลัวไง
อ๋อติดมึงมาก่อน
เว้ยระวังหล่นนะระวังล่วง
มีทางมุดเข้าไหมเนี่ย
มึงไปเอาเลย มึงใช้เอ้ยมีแม็ก RPK สองอันเสร็จกูได้ไปใส่ข้างล่างมี AKS เอาไปใส่ AKS ได้ใช่ป่ะ
โอ้โห อู้
กูยิงซอมบี้
บ่ามันเฉี่ยวหน้ากูไม่รู้ทำไม
เมื่อ M16 กับ AK
อำคลานเข้ามาแล้วนะฮะ ข้างในพอจะมีของอะไรบ้างเอ่ย
โอ้
มีใคร
มีแต่กระสุนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปืน
อำถืออำได้
มีใครต้องการแบบแบ็คไหม
G36 SD มาเนี่ย
บัตรแบ็คไอ้อ้ำไง
อ้าว RPK แม็ก RPK ใช้กับ AKS ไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้
คนละแบบฮะ
อะไรวะ ไม่ใช่แม็ก RPK มันต้องได้แต่ปกติเพราะมันเป็นแม็กไอ้นั่นเพราะมันใส่ AK ได้
ใช่แต่ว่านี่มันใส่ไม่ได้
เกมนี้ใส่ไม่ได้
ใช่ไม่สมจริงตรงนี้แหละ
อะไรวะ
อ่ะมันอยู่บนหอแล้วอีอี
อุ้ย T36
งั้นกูเอา 16ก็ได้ ว้ามึงใช้ไปเลยปืนนั่นนะ
M16 กูจำได้ว่ามีกูเอา M203 ลูกมาด้วยไม่ใช่เหรอลูกระเบิดอะ
อุ้ยซอมบี้เกิดแหละ
ช่างมัน
อ๋อตัวนั้นมาอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว
ไหนวะไหนลูก M23
เสียงโคตรดัง
ไหนลูก M203
มันอยู่ในช่องปืนพกไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรออ๋อเห็นใช่มีลูกหนึ่งมีลูกหนึ่ง
ลูกมันอยู่ในช่องปืนสั้น ยิงทีนี่ว้าวเลยนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะข้างล่างมีของป่าวะกูต้องหากระสุนเพิ่มกระสุนแค่นี้ไม่พอ
อ้ำก็อยากได้กระสุนเพิ่มเหมือนกัน
อะ
แป๊บนึงนะ
เออมึงลงดูศพอย่างกูจำได้ว่าศพตัวหนึ่งถือ
ขอลงไปนี่ก่อน
AKS4U นะ
ลองไป search ไอ้ให้อ้ำไปให้อ้ำไป
ไม่อ้ำไม่ได้ใช้ AK อ้ำใช้ G36 SD
ตรงข้างล่างอ้ำจะเปลี่ยนเป็น
G36
AK ไหมล่ะ
มันจะ SD ได้ไงวะอ้าวเฮ้ยเจอ AK 107เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย 107เหรออ้ำเอา
107เหรอให้อ้ำไปดิ
อุ้ย
ขึ้นไม่เอา
อุ้ยพีบีมีพีบีเฝ้าหนึ่งตัวแต่ไม่มีแม็กนะ
อ้ำ ข้างบนมีนั่นด้วยให้พี่ขึ้นก่อนนะให้พี่ขึ้นก่อน
ขอยิงแป๊บนึงยิงพีบีแป๊บนึงยิงพีบีนะกูยิงนะตรงเนี้ย
อ่า
ไม่ตายเลย
อ้ำข้างบนหอคอยมีแม็ก AK 74อยู่ไปเอามาใส่ AK 107ได้
อ้ำใช้ AKM Max ได้ป่ะ AK 107เนี่ย
ไม่ได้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 
ไม่ได้
เอ้ย
107 มัน 5.45
AK 107 556ใช่ป่ะ
5.45
อืมอ้าวไอ้นี่ก็545 AKM
AKM มัน 7.62
762คูณ39
มัวแล้วมัวแล้ว
เมาแล้วอ้ำ
เฮ้ยจิ้นปืนคลาสสิกว่ะ
อะไร
1911
โอ้เอาไปดิ
ไม่เอา
ไหนวะ
เนี่ยมีป้อมยามป้อมยาม
ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย มีบ้านพักทหารด้วยนี่ว่ะ
งั้นอ้ำใช้
ก็ AK อยู่ในบ้านพักทหาร
งั้นอ้ำเอา Mac RPK ไปก็ได้ดิ
เอามา ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แม่นั่นเป็นแม็ก RPK 47นะไม่ใช่74
อ้าวเวรกรรม
อุ้ย AKM อยากได้เอา AKM ดีกว่าไม่เอา 16แล้วขอ AKM แล้วกัน
แล้ว AK 107อยู่ไหนฮะ
อ๋อ 107อยู่บ้านพักทหารแต่ไม่มีแม็ก
อืมอ้ำใช้ G36 ไปก่อนแล้วกัน
แม็กกับมีแม็กกับอยู่กับอีกตัวมันถือ AKS4U ไง นี่ไง AKS4U อยู่นี่มีแม็ก
นี่ไงอยู่นี่ไงเอ้ยไม่มีอาร์มเนี่ยอาร์ม
อ้ำวิ่งลงมาละ
นี่ หอนี่มีแม็ก
เห็นพี่ยังเห็นพี่ยัง
เดี๋ยวเอาไปให้
เห็นแล้ว อยู่ข้างในเนี่ยนะฮะ
ไหนเนี่ย เนี่ย AK เนี่ยสีดำเนี่ย
โห
นี่ไงได้แม็กละ
ติดโคบาด้วยสุดยอด
อยู่นิ่งๆนะเอากระสุนมีนี่กระสุนมีเดี๋ยวกำลังเอาไปให้
แต่ไม่แต่เอ๊ะต้องติดวันนี้คือติด GB25 ด้วย
อ้ำเช็คข้างในนี่ก่อน
นั่นแม็กอะไร
RPK ฮะ
RPK ใช้ไม่ได้งั้นหลบหน่อยพี่
นี่เอาแม็กมาให้ละเอาแม็กมาให้ละเอามาให้ละ
หลบหน่อยพี่จะขอเช็คบ้าง แม็กอะไร
แล้วก็มี M203 Smoke
มาละมาละ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเค
อ่ะ10ใครใช้107เลย
อามฮะ
ออกมาเอาข้างนอกออกมาแม็กข้างนอกจะได้ไม่วุ่นวาย
ตามมานี่ข้างบนมีแม็กนึงตามมากูเห็น
อุ้ยแป๊บนึงแม็ก MCN
เฮ้ยชุดอะไรเนี่ยชุดอะไรเนี่ยชุดอะไรเนี่ย
ชุดวามโพลด
ไม่แล้วชุดบนพื้นอะซิลเลียนโคซิ่ง
ซิวิเลียนซิวิเลียนเซียน
ซื้อเล่นของพี่ทิ้งไว้
เวรกรรม
เอาแม็กก่อนอ้ำ
ตรงไหนฮะ
เนี่ยอยู่ข้างหลัง
อายุก็ใช้ M14 ไป
เอ้ยอย่าเพิ่งเดียมนี่ DMR ไม่เกี่ยวพี่ทิ้งไว้เฉยๆจะได้ไอ้นี่ได้
อ้ำขึ้นมาบนหอมีแม็กนึง
อยู่ตรงไหนอ้ามหาไม่เจอ
ขึ้นมาบนหอหน่อยมีแม็กนึง
แป๊บฮะ
เอ้ยเดี๋ยวเพื่อความมั่นใจไปเกียร์ในนี้ดีกว่า
ทำอะไรดี AKM กับ AKS เอาอะไรดีวะ
แม็ก DMR หายไปแล้ว แล้วแต่
เป็นอ้ำเอาอะไร
เนี่ยอ้ำสามแม็กสามแม็กเอาไปแล้ว
อ้ำ
ฮะ
เป็นอ้ำเอาอะไร AK ไทยพับหรือ AK ไทยเต็ม
ท้ายเต็ม
ท้ายเต็ม เล็งสะดวกกว่า
มัน แม่นกว่า
อ้ำข้างบนหอมีแม็กหนึ่งมี AK มีแม็ก AK แม็กหนึ่ง
โอเคเดี๋ยววิ่งขึ้นไปเอา
มีกี่แม็กเนี่ย2แม็กเหรอ
ถ้ามีสองแล้วในตัว
อุ้ยเฮียแม็กดีเอ็มอาร์ จินแม็กจิน
อ๋อ เอาอะไร
แม็ก DMR กูหายฟรี3แม็ก
เอา
อ้าว
จริงที่ทิ้งไปไม่ได้เก็บทิ้งบนพื้นหายไปเลย
ข้างในบ้านพักมีอีกข้างในบ้านพักมี2แม็กกลับไปเอา
เวรกรรม
ใช่กูไปแล้วแต่กูมีติดตัวอยู่6แม็กแล้วเดี๋ยวกูเอามาสำรองนะหายไป3แม็กไม่เป็นไรหรอก
บนส่วนไหนฮะขึ้นมาบนหอละ
อ้ำอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่หอนี้หอนี้ หอไปทางข้าม
เฮ้ยแอมเช็คศพไปตัวนี้ก่อน
นั่นซอมบี้
อ๋อสอบไปตัวนั้น
เฮ้ยหอกำลังขึ้น
จิน อ๋อสอยเลยสอยเบ
ปล่อยไหม
ย
ปล่อยไหม
สอยสิ
รออะไรล่ะครับรอยิงไอ้ยิง
ไหนอ่ะเฮ้ยเจอละ
นั่นไง หมดกระสุนหมด
กูยาวๆจ้ะ
ยิงมันล่วงไหม เฮ้ยหอสั่นยิงต่อไปยิงต่อไป
ไม่
นอกระยะหวังผลปืนอ้ำอ่ะยิงไม่ถูก
ยิงต่อไปยิงต่อไป
อย่าคิดว่าจะหนีอย่าคิดว่าจะหนี
ไม่ล่วงเว้ย
M14 ได้
เห็นไหม มันยังไม่
มันยังไม่ล่วงเลยเฮ้ย
ช่างมันเถอะปล่อยไหม
กูไม่ปล่อยวะอุ้ยเหี้ยซอมบี้ ญาติมึงเหรอยิงแม่ง
มันดีไปแล้ว
ญาติมึงเหรอ หนีไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นไงข้างบนน่ะ
โอ้สูงใช่สูงแล้วไงอ่ะ วันนะ
ปุ้ง
กูก็จะเอาให้ล่วงให้ได้อ่ะไม่ล่วงไม่เลิกอ่ะ ไม่ล่วงไม่เลิกอ่ะ
อ้ำพี่มีแม็กให้ SC ให้2อัน
เฮียนี่ก็ยุ่งจัง
ล่วงไหม ล่วงไหม
ไม่ล่วงไม่ล่วง
ปล่อยมันไปไกลแล้ววะ
เออกูกาดเยอะไปหน่อย
ปล่อยมัน
ไม่เป็นไรฮอเสียหายเยอะแล้วแหละ
อ้ำ
ครับ
เมาแม็กมา
ครับ กำลังวิ่งลงไปเอา
อยู่ใส อุ้ยซอมบี้เหี้ย กูต้องกลับไปเอา M16 แล้ว
อ๋อขอโทษผลกูเอง
พี่อยู่หอตรงไหนเนี่ย
โอ้โอ้พีบีพีบี
เอางี้มาเจอกันมาพันอาหารที่เดิมอะ
โอเควิ่งกลับไปเอาอยู่
เดี๋ยวพี่ดอกแม็กไว้ให้
เสียงมันยังอยู่ใกล้ๆเลยดิไอ้
มันจะกลับมายิงเราเปล่าวะ
Little Bird โม้ยสู้ได้ก็สู้ไป
มันจะกลับมายิงเราไหมเนี่ย
ตอนมัน landing งั้นปล่อยมันเลยอุ้ย ใคร
อ้ามกลับมาที่เดิมบ้านที่เมา
อ๋ออ้ำมา
AK ไว้เสร็จแล้ว
ฮัลโหล
เอาแม็กไป
งั้นกูเฝ้าข้างนอกให้
นี่มัน
เอาไป
ไอ้ M4 อ่ะ
ไม่
กูอยากจะบอกอย่างนะมันไม่ไปไหนวะเฮ้ยมันกลับมาแล้วอะจริง
เนี่ยแม็กเห็นปะ งั้นยิงมันเดี๋ยวกูออกไปช่วย
ไม่มันยังอยู่นอกระยะอยู่แต่มันกลับมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
เห็นแล้ว
นะ ไกลเกิน
จัดการมัน
ไม่ได้ไม่ใช่ DMR
รอกัน
นะบนนู้นน่ะเนี่ยสอยมัน อยากยิงอ่ะน่ะดูสิมันจะจอดแล้วน่ะเปิด auto hopping แล้วน่ะ ยิงแม่ง
ยิงตรงคนขับหรือไม่ยิงไปพัด
ไม่ได้หรอกมันอยู่ไม่นิ่งแล้วมันไกลขนาดนั้น
มีใครต้องการบัตรแบงค์ไหมอ้ามต้องการบัตรแบงค์ใช่ไหม
กูยิง อืม
อะไรนะพี่พี่บัตรแบ็กอ้ำเลยบัตรแบ็กอ้ำเลยก็ได้
มานี่ บัตรแบงค์ไม่เซิร์ฟนี้บัตรแบงค์ให้กันไม่ได้
งั้นก็วางเดี๋ยวเก็บเอง
เซิร์ฟนี้บัตรแบงค์ไอ้กิ๊กได้กิ๊บ
อ่ะ
ดิ
เฮ้ยข่าวร้ายว่ะ
อะไร
ข่าวร้ายคือ
กระสุนบั๊ก กระสุนบั๊ก
สุดหมดแล้ว ทำไม
กระสุนบั๊กหายหมดเลย
เอาไอ เอาไงดี
หายหมดเลย
ได้ยังอ้ำ
เหลืออยู่2 แม็กจิ้น
ได้แล้วฮะ
โอเค2แม็กเหรอ
คือ2แม็กสุดท้าย
หมดแล้วเหรอ
หายหมดเลย2แม็กสุดท้ายหายไป8แม็ก
เอาอีตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เหลือ2แม็ก
โอเคเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ตอนนี้มีอะไรป่ะ
คือมันไม่มีปืนมีกระสุนแล้วไง
มีแม็ก RBK แต่ถ้าไม่แต่ถ้ามันมี RB เอ้ยนี่มีแม็ก DMR แม็ก DMR
อยู่ที่ไหนอะ
นี่ห่อนี้ห่อนี้
ไอ้เหี้ยนี่ก็เสียงยิงดังเหี้ย
ห่อนี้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 เออ
หอไหนอะ
ไม่ใช่ห่อนี้ห่อนี้เห็นกูยังเห็นกูยัง
หอหน้าเนี่ยนะ
ได้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ช่างหัวแม่ง ไม่ ตีกูขาหักหรือติดเชื้อเป็นอันใช้ได้
Cannot fire. Cannot fire.
ขึ้นมาขึ้นมาบุรีซอมบี้นะอย่าเพิ่งนะ โอเคเอาซอมบี้
โอ้ย
ยิงมันดิตายดิ
อ้าวกูยิงไม่ได้มันไม่ไอ้นี่
เนี่ยแม็กกี้มาเดี๋ยวเอาเลยเอาเลยเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเสียงอีเตอร์เบิร์ดก็น่ารำคาญ
อุ้ย
มันไม่ไปไหนเว้ย
ซอมบี้หายเองได้ด้วย
แล้วเนี้ยขอดูข้างบนนิดนึงโอ้มีแม็กเอลข้างบนมีศพอีกแล้ว
โอ้ตรงนี้มีอีกแม็กถือว่าดี
เยี่ยมเลยแม็ก โอ้ย RBK เอ้ย PKM เอ้ยเอา RBK RBK